ด้วยนะครับ ทุกท่านพนมมือนะครับ
อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยาเมนะ สัง สุปฏิปันโนภะคะวะ
เกมกี่ร้อยตัวอยู่เลยโอ้กลัว
มัน อยู่ที่มาตรการแต่ละ ช่วงแต่ละเดือน
ตอนแรกผมกล่าวอย่างนี้ใครเข้ามาดูตลกต้องมีวัคซีน2 เข็มแล้วเขาไปนั่งดูได้ใจก็คิดไว้นะ
อืม
คิดไว้นะอะไรให้ฉีดวัคซีน2 เข็มแล้ว
แต่ให้นั่งห่างๆกันก็บล็อกบล็อกแค่บล็อกเอา บล็อก
ก็คือคนมันเครียดนะแล้วมันหลายปีแล้วอะไรนะ
อ่า
วิดีโอแป๊บนะคะ